สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มาถ่ายรูปนะครับ
ได้
จะสุ่มตามทันพี่
อ้าวคุณไว้ใจคุณเป็นผู้เดียว อ้าวผมเห็นนี่แหละ
อ้าวนี่วิดีโอเหรอ เราไม่เก๊กตั้งนานเลย
ถ่ายรูปมา มันวิดีโอ
มาเร็วถ่ายตรงไหนดิ ถ่ายค่ะ อันนี้มันวิดีโอ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะขอถ่ายรูปหน่อย วิดีโอนี่ฮัลโหล อันนี้วิดีโอไหม
ถ่ายยังเนี่ยเอาถ่ายวิดีโอ โอ้โห โอ้โห หลอกอ่ะ โดนหลอกว่ะ นั่นแหละ นั่นแหละวิดีโอนะ
อันนี้มันเป็นวิดีโอนะ
วิดีโอเหรอ อ้าวนี่มันวิดีโอ
จ้างมาแน่เลย
เซลฟี่เซลฟี่
น้องซีนี่มันวิดีโอ
แล้วขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ มืดอ่ะ อันนี้วิดีโอนะพี่ นี่มันวิดีโอนะ วิดีโอนะ
เดี๋ยวนี่มันวิดีโอ
ถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับผม ถ่ายรูปเลยเป็นวิดีโอ
ถ่ายรูปหน่อย
ยังไม่รู้ตัว ยัง
นั่นแหละ17 วิแล้ว
อ้าวมันวิดีโอนี่
เอาแล้วขอถ่ายรูปนะครับ
เดี๋ยวก่อนหาข้าวกินก่อนหิว เนี่ยอัดวิดีโออีกแล้ว
รูปด้วยกันหน่อยนะคะ มันเป็นวิดีโอลูก ใช่ครับ นี่วิดีโอนี่ ฮัลโหล สวัสดีครับ
อะไรครับผม ไอ้มันวิดีโอป่ะแหมไลฟ์
ถ่ายรูปนะครับ
ครับผม
มา มีอะไรบ้างพี่ อ๋อมีเสื้อด้วยเหรอ ยัง มันถ่ายวิดีโอ มันถ่ายวิดีโอ เร็วมากแพ้เลย เด็กพวกนี้ครับผมเราจะกดลบคลิปนบัตรนาว